ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ Monster Hunter Frontier บันทึกนักล่า EP ที่ 53 นะครับ วันนี้ไปล่าไอ้ลิงสไปเดอร์กันดีกว่า ลิงแม่ลูกอ่อน นี่โกโกโมอา hardcore ไปเลยก็ได้ ปะ ผมใส่เซตอะไรมาวะ ดูก่อน ถูกแล้ว อ่ะ กิน ของฟรี ของฟรี มาดิ ปะ ลุย ว่าไง ไอ้ลิงสไปเดอร์แมน ลงมาดิ รำคาญตรงแม่งชอบบินนี่แหละ เฮ้ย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  นี่ไง ชอบบินนะใช่ไหมมึงอ่ะ โอ้ยอีกแล้ว นี่ไง ลงมาเดี๋ยวนี้ดิ แม่งชอบโหนรำคาญแม่งจริงเลย โอ้ย ใช่ไหม เฮ้ย โอ้โห ไอเวนนี่ แม่งจะเอาให้ได้อ่ะ เดี๋ยวก่อน ขอกินก่อนเดี๋ยว โอ้โห ยังโดนอ่ะ มึงก็แม่นเกิน รู้สึกว่าระดับ G Rank นี่ไอ้นี่เขาจะพ่นใยเยอะนะ เฮ้ย อยู่ไม่สุขเลยเวนนี่ จริงมันไม่ค่อยถึกหรอก แต่แม่ง ไม่อยู่เป็นที่นี่แหละ ตีได้ทีละหน่อยไง มาดีปะ โอ้โหเต็ม เฮ้ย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  เออ เกือบแล้ว นั่นแน่โอ้โหเกือบตาย เฮ้ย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 ถึงเหรอวะ ตายห่าแล้ว อยู่ไม่เป็นที่เลยนะ อยู่เป็นที่เป็นทางบ้างได้ไหม มา แม่นอีกแล้ว อยากตีให้ลูกมันหลุดออกมาก่อนอะ ไปไหนวะ เห็นไหมมันอยู่ไม่เป็นที่อ่ะ ต้องมานั่งเสียเวลาเดินตามแม่งอีก นี่ไงมานี่ เห็นไหม เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาแม่ง น่ารำคาญจริงๆเลยเวน นั่นแน่ยิงใหญ่ว่ะ ลงมาดิลงมาดิมา ไปไหนวะ ขี้เกียจจะตามมึงแล้วนะ ขี้เกียจตามมึงจริงๆนะเนี่ย เฮ้ยย้ายแผนที่เหรอ โอเค ไปไหนวะ อยู่นี่ เฮ้ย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  โอ้โห ยิงก่อนเฮ้ย อะไรไอ้พวกนี้ เออหลบ มามามา เฮ้ยทำไม ยิงยาอีกแล้ว เออว่ะ G-Rank ตัวลูกแม่งหล่นยากจริงๆอ่ะ ระดับธรรมดามันหล่นง่ายกว่านี้เยอะเลย เกาะแน่นนะ เฮ้ยยิงแก ไปไหน มานี่ โอ้ย เหนื่อยวิ่งแม่งนี่แหละ ไอ้เวน โหนแม่งอยู่นั่นน่ะ แน่ อะไรอะไร มาดิมาดิมา มา นั่นไงยิงแกะ น่ารำคาญจัด เออ มาดิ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  มามามา รออยู่ตรงเนี้ย ไปไหนวะมานี่ดิ ลูกมันก็เกาะโคตรจะแน่นเลย มาดิ มา รออยู่นี่ครับ ทำไร ลิงทำไรอะ มานี่ มีวิ่งแล้วเหนื่อย นะ เออดีดีดี มาดิมาดิมา ไหน เอ้ย อะไรของแม่งวะเนี่ย ถูกเป็นที่เป็นทางไม่ได้เลยใช่ไหม จนจริง เฮ้ย เอ้ย ไม่ทัน มา เติมก่อน เฮ้ยเฮ้ย ไอตัวที่ไม่ควรจะถึกมันก็เนี่ยอะ ตีลำบากเกิน อุ้ย นี่ไง เฮ้ยกระเพกแล้วไปไหนเล่า รอกูก่อน เฮ้ย มา ไม่ควรจะใช้เวลานานขนาดนี้เลยนะ ลูกมันไม่หล่นเลยว่ะ ไม่เป็นไรปล่อยไป เอาละครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เจอกันครับผม